ปิ้งกล้วยทอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินขนมจีนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ โอ้ เป็นสาวเหนือจ้า น้ำเงี้ยวนะจ๊ะ อันนี้น้ำเงี้ยวนะคะ ของเจ๊สีนะจ๊ะ เจ๊สี เจ๊นีจ้า ลืมเอาไม้อันขาตั้งเซลฟี่มานำนะคะ มาแล้วจ้า มากินนำกันแซ่บๆ จ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ นี่เมนูนะคะ
ก็เลือกแล้วเป็น
นี่นะคะ อันนี้บอ อันนั้นเอามานำอยู่แต่ว่าแบบตั้ง อันนั้นลืมเอามา มันอยู่กับตาแดง นี่ค่ะ จะมีหอมด้วย หั่นใส่ แต่เราไม่ได้ใส่ เพราะว่ากินแบบนี้มันเนี่ย คนใส่ให้แล้วก็เลยไม่ได้ แต่ว่าชอบที่สุดก็นี่ค่ะ พริกทอดนะคะ เพราะว่าชอบกินแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่เผ็ดแล้วก็คือไม่อร่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะเจ๊ค่ะ แซ่บไหมจ๊ะ แซ่บไหม เออ นะคะ
แซ่บ คนเผ็ด
อันนี้เขาเอิ้นหยัง น้ำเงี้ยวใช่ไหมคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า อุ้ย แซ่บแซ่บจ้า มาแล้วจ้า มากินนำกันจ้า
ไอ้เห็นน้ำแตกน้ำแตกไว้นะ
น้ำหยัง น้ำเงี้ยว
ขนาดหะนมซื่อๆ หมอเอ้ย ตัวยังน้ำแตก
อันนี้นะคะ ขนมจีน โอ้ ใส่ตีนไก่ด้วยจ้า อันนี้นะคะ
ไก่ค่ะ
นี่เลือดไก่ ตีนไก่
อร่อยที่ดอกงิ้วนี่นี่
โอ้ ใส่ดอกงิ้ว อันนี้ดอกงิ้ว ดอกงิ้ว ดอกงิ้วเฮานี่บ่ ดอกงิ้วบ้านเฮานี่บ่ นี่ค่ะ เต็มหม้อเลยจ้า เบ้อเร่อเลยจ้า วันนี้นะคะ โทรปุ๊บมาปั๊บเลย แต่เสียดายกำลังกินข้าวได้สองสามคำ
ผักกาดดองค่ะ
ค่ะ ผักกาดดองใช่ไหมคะ โอ้ เจ๊สีอิ่มแล้วนอนแล้วค่ะ
ก็แน่นอน
อันนี้เจ๊เตียงค่ะ นี่ค่ะ แม่ครัวฮะ อ่ะ กินลองดูสิคะ เป็นยังไงคะ ปากแดงจังเลย
ลองอยู่ไม่ได้หนีเนาะ
เออ บ่เคยเห็นบ่ ยังเมื่อวาน
ให้นัวอีกก็เพิ่มชูรสน้ำปลาเข้าไป
เฮ้ย ดอกงิ้วเฮาอีนี่นี่
ดอกงิ้วนะ ดอกงิ้วบ้านเฮาเด้อบ่
ที่ไหนน่ะ
มันดอกงิ้วเหมือนกันหรือเปล่าวะ
ดอกงิ้วอะไร มันก็ต้นงิ้วอันเดียวกันเลย นี่ค่ะ เชฟค่ะ เชฟทำให้กินค่ะ
ตากแดด
โอ้ เหมือนอันนั้นนะ เหมือนกระเจี๊ยบ นี่ค่ะ กินรอบสองแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอาค่ะ นี่ค่ะ ป๊าทำให้กินนะคะ มา นี่นะคะ เออ อร่อยไหมเจ๊เตียน ตุ๊กกี้ สาวตุ๊กกี้ค่ะ อันนี้แซ่บใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหม ปากแดง
ว่าให้เป็นเอกลักษณ์
อันนี้ค่ะ รีวิวนะจ๊ะ รีวิวจ้า นี่ค่ะ มาแล้วจ้า มากินนำกันค่ะ กำลังจะลงมือกินนะคะ ตามนี้แหละค่ะ รอบสองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนกินไม่คิดว่าจะอ้วน แต่ว่ากินแล้วคิดว่า เออ ทำไงก็อ้วน
อ้วนหรอกค่ะเขาเรียกสาว
เดี๋ยวเขามาอีกเนี่ย อ้วนก็สร้างมันมือไม่จังว่าการเรื่องรถเพิ่นว่าเออกูก็ว่าความ
อ้วนนี้กอดกันนะคะ
หน้าหนาวนี่คือไม่เป็นไรนะคะอ้วนนี่เพราะว่าใส่เสื้อแขนยาวมันไม่มีใครเห็นว่าเราอ้วน แต่ถ้าหน้าร้อนนี้ลำบากใจมากเลยค่ะ มาได้จ้ะมากินน้ำกันจ้าน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวนะจ๊ะแซ่บมากเลยค่ะ จีนน้ำเงี้ยวได้จ้ะเด้ออันนี้นะคะของน้าหนานจ้าน้าหนานน้านีนะคะน้าสีจ้าเจ๊สีนะคะทำให้กินนะ
อยู่โรงเรียนพอดีบ่โทรไป หืม
นี่ผู้ทำนั่นน่ะเจ๊หนานทำให้กินน่ะ
ลองชิมก่อนเด้อค่ะ เจ๊หนานทำให้กินค่ะ
ค่ะ ป้าหนานป้าหนาน
อือหือป๋าหนานค่ะ
แม่น
โอ้ยว่าพิษ
ป้า
แซ่บ
แซ่บบ่
ไอ้ปูมันบ่ได้ให้เอิ้นป้าแล้ว
มันเหมือนใต้ มากินแบบนี้
มันให้เอิ้นเสีย